สบายดีไหม
สบายดีพี่น้อง สุขุสุคน วันนี้ <laughs> สบายดีอั่นสบายดีพี่น้องแน่นุ้ย
สบายดี สบายดีนะลูก
สบายดีพี่น้องแน่
สบายดีจ้ะ
ไป
บัดกล้องแม่ผัดหยกวับใส่ลูก
วันนี้ก็
อืมเปิดทูอ่ะ
มาเล่น มาเล่นบ้านพี่น้อง มาเล่นบ้านเกิด
คือหนังค่ะแค่
ฮ่าตะ
โอ้ย
บอกน้องหน่อยเลยพี่น้อง
สบายดีลูก
หน่อย
ร้อย
หน่อย
สบายดี
พี่ หน่อย
สบายดี
พี่
อ่ะยกมือสบายดี
สบายดีพี่น้องเนี่ย ไปไป
สบายดี
สบายดีพี่น้องเนี่ย ไป สบายดีพี่น้องมาสิ
เออนั่นนั่นหัวโดนพาได้ลูก
อ่าน่า ดื้อดื้อพี่น้อง หลานพี่น้อง ลูกเอื้อย เด้เอื้อย
สบายดีพี่น้อง
โอ้จอดพิษเลย
นั่งเฮียก่อนเดี๋ยวนี้ นั่งเฮียยัง บ่
เอาสามขวดได้พ่อด้วย
บ่ นั่งเฮียยัง
ใส่ผ้าขาวอันหนึ่งลืม ลืมมาเยอะ
ฮะ
อ่ะพูดแล้ว
บ่
ยังสอง
นั่งเฮียยัง
คือเป็นแพ็คก็ดีซะเนาะ
เพิ่นอายกล้องพี่น้องเลย
เอาแบ่งกันเลย
ฮะ อายเฮียงกล้องนะบ่
จะเปลี่ยนไปได้ปะ แพ็คสิบพัน
หึ
สิบพันมีสิบขวดหรอก
สิบสองขวด
สี่สามสามสิบสอง
มาบ้านแล้วว่า สิไปเยี่ยมมัน สิไปเยี่ยมพ่อเฒ่าพี่น้อง พ่อเฒ่าเพิ่นนั้นบ่สำบาย
เจ้าอ่ะ มีอย่างรถเหมือนกัน
เอาห้องอัน พ่ออันบ่าวบอยนะพ่อเฒ่า อันยังสาวดีน่า ฮะ สิไปไส
ที่เก่าแล้วผมพ่อมีปัญหาพัน
เอาห้องพ่อบ่าวบอยนะพ่อเฒ่า ว่าสิไปเยี่ยมเรา นี่แหละอยู่กันในใกล้ๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย ทางหลังเขาเนี่ย บ้านโนนสูงเขามาเล่นบ้านโนนสูงหมดนี่ ย่างเขาไปจักหน่อยก็เห็นพี่น้อง เพื่อนเราอยู่ภาคเบื้องนะ ไปแป๊บเดียวก็เห็น แล่นมายังอีกเฮ้ย บ่ สิไปไส ฮะ <laughs> แต่แล่นไว้เลยพี่น้อง มาพี่มาพี่ เข้ากล้องไว้ ทักทายสบายดีพี่น้องเนี่ย สบายดีพี่น้อง ไปขันอยากกินนมนะไว้ สบายดีพี่น้องก่อน โอ้ยพี่น้อง ปุ่นนะไปเลย อะไรสิไปใช้นะมาแม่ น้ำหมักจับได้หนะ ไป บ่าวดาวพี่น้อง มาแต่เยี่ยมพ่อเฒ่าไปจังเนาะ <laughs> ไปเหตุอย่างนะน้องหนุ่ยนะพี่น้อง หนุ่ย สวัสดีพี่น้อง ไป สวัสดีพี่น้องแม่ อ้าว <laughs> ไปลุกลุกไป ยัง มันเปื้อน ไป ยัง
เพราะมันกินนะ
เอาคืน
อะไรได้มันยำใหญ่มาแช่
มันเจ็บปาก
คืน
เนี่ยมันเจ็บปาก
<laughs> ได้บักลำไยพี่น้อง
เห็ดยังอ่ะ เห็ดยังเด็ดอ่ะ
ของหมักได้นี่นะ มีหลายเท่าไรบ่ตีพี่น้องของหมัก ลำไย ไหทองคำ
อยู่ตลาดในนะเต็มโลหวังใหม่
บ่แม่นได้ อ่ะ
ซื้อตลาดใน
คันอยู่นอกน่ะ
มากินเนี่ย
หมังแอปเปิลกับ
กินบ่หน่อย
มือละสามสี่หมากหนึ่งเต็มเลย
กินบ่
ชื่ออันนั้นเล่มหมออ่านตรงเขาขายแล้วกินกันไก่ค่ะ
อืม จับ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 ตรงนี้ เอาพี่
อืม
บอกพี่เจ็บปาก
เจ็บปากร้อยนะ
ของหมัก
ยันเจ็บปากกินร้อยมาเด้อ
กินในค่ะ นางงามแท้ ว่านางก็นางเอก
ไป ย่างไป ใกล้ๆนี่แบบ นี่ใกล้ๆนี่สิฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้เห็นน่ะเห็นน่ะสาวงาม บ้านน้องเตะพี่น้อง สาวงามแต่บ้านน้องเตะเลี้ยวไปก็เห็นน่ะ ตอนนี้กำลังสิฮอดเลยเนาะอยู่ทางหลังคันนี้เนาะ อ้าวเดี๋ยวจะเบอร์แท็กบ่ ลูกเกใส่ ไปใส่เบ็ดบ่ ต้องใส่มาผ่าเลาะใส่เบ็ดอยู่พี่น้อง ก็โอเคเนาะตอนนี้เราก็สิฮอดเลย ความหัวไปก็ฮอดเลยปะ อ้าวหัวไปได้วะ เออ ไป ตอนนี้เราก็ ฮอดเลยพี่น้อง เราอาจสิบ่ได้ถ่ายเด้อเขาข้างใน ไป อ้าตัว สาวงามแห่ง บ้านน้องแท้ <laughs> อ้าตัวเพิ่นคือดูสิเนาะ ตอนนี้เราก็มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วคือดูแท้สาวงามบ้านน้องแท้นี่ อะไร เจ้าเฮ็ดหยังจะคือดูแท้น่ะ สบายดีสาวงาม อ่าเธอบ้านบ่ ดูขนาดเนาะ สาวจอยสายอมพี่น้องเอ้ย ถูบ้าน ตอนนี้เรากำลังสิเมื่อเนาะพี่น้องค่ำเลย ไป ทางก็เปื้อนเปื้อนพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งทางเมื่อสิเป็นอะไร ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ว่าสิเป็นอะไรทางเมื่อ ฝนทางกระตกเซาพี่น้องเอ้ย ฝนทางกระตกเซา ว่าสิเป็นอะไรเนาะไป ไปลุยนำกันพี่น้อง let's go
พวกโจ๊กลูกห่างทอดนี่
<laughs> ผูกหนทางก็เด้
โอ้หนทาง Amazing ขนาดพี่น้อง
รถมารถมา คอยเด้
หนทางก็ Amazing ขนาด หนทางกระทบเช้าเนาะ กับเปื้อนในจักหน่อยพี่น้อง ว่าจ้ะ ดำหน้าได้ทางนี้ บรรยากาศขนาด
หึ
เปื้อนเปื้อน
ยัง ยังดำนาอยู่
เออ มันภรรยาดำนา
ทางก็เปื้อนเปื้อน
เปื้อนกระดักกระดอพี่น้องเอ้ย
ค่ำเลย
คนนะ ในนี่แห่งในนี่อัน ระวังลื่น ในนี่นะมักลื่น ตัวหนาฮะนี่
มันมื่น
อ่ะ ย่อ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  ว่าแต่ คือโหดร้ายแท้หนทาง พ่อแม่พี่น้องเลย โหดร้ายเกิน เรียกว่าบอกไว้หน่อย
ปะทุปะทุ
อ้ยา อ่ะฮะสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ทางมันโหดไล่ก็ได้ สำนี้ละพี่น้องเอ้ยพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง